เหลือเชื่อหมาป่าป่าเจ้าเล่ห์ตัวนี้ปีนขึ้นไปบนรั้วสูง พยายามแอบเข้าไปในเขตอภิบาล เตรียมปล้นครอบครัวคนเลี้ยงสัตว์ คุณจะไม่มีวันคิดหมาป่าป่าผู้เย่อหยิ่งและครอบงำในอดีตครั้งนี้คงจะอายมากหมาป่าป่าที่เห็นแต่ขโมยไก่ก็รีบปีนข้ามรั้วไป สู่ทุ่งหญ้าอันห่างไกล การตรวจตราการลาดตระเวนใต้ทุ่งหญ้า ล็อกการเคลื่อนไหวของหมาป่าอย่างรวดเร็ว ฉันเห็นหมาป่าป่ากระโดดข้ามรั้วสองรั้วอย่างรวดเร็ว เดินต่อไปที่ทุ่งหญ้าข้างหน้า คุณไม่คิดว่าหมาป่าป่าจะเร็วขนาดนี้ เมื่อคนเลี้ยงสัตว์มาถึง หมาป่าสองตัวกำลังทำงานร่วมกันเพื่อล่าจามรีของคนเลี้ยงสัตว์หมาป่าป่านั้นหยิ่งผยองอย่างยิ่ง ไม่ว่าคนเลี้ยงสัตว์จะคำรามแค่ไหนหมาป่าสองตัวไม่เคยหยุดต่อสู้ คนเลี้ยงสัตว์ที่ทำงานคนเดียวไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า สิ่งเดียวที่ฉันทำได้คือคำรามใส่สุนัขพันธุ์ทิเบตัน มาสทิฟที่ลาดตระเวนอยู่ใกล้ๆ แสดงตัวอย่างรวดเร็ว จงเป็นเหมือนหมาป่าสองตัว เมื่อจามรีกำลังจะถูกจับได้สำเร็จ สุนัขพันธุ์ทิเบตันที่ลาดตระเวนอยู่ใกล้ๆปรากฏตัวทันเวลา และล่าหมาป่าดุร้ายสองตัวขึ้นไปบนภูเขาได้สำเร็จ คนเลี้ยงสัตว์พยายามเรียกสุนัขพันธุ์ทิเบตันมาสทิฟเสียงดัง ทิเบตันมาสทิฟเข้ากันไม่ได้กับหมาป่าป่า ยังคงพยายามดิ้นรนเพื่อตามให้ทัน เมื่อกล้องจับภาพหมาป่าป่าอีกครั้งหมาป่าป่าตัวหนึ่ง ถูกสุนัขพันธุ์ทิเบตันมาสทิฟปราบลงทันที